นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ประธานสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา ให้เกียรติมาเยี่ยมชม ไทธานี หมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะพัทยา เพื่อผลักดันให้เป็นการท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมของเมืองพัทยา โดยมีคุณจตุพร พิศาลวาเลิศ ผู้บริหารไทธานีให้การต้อนรับ คุณจตุพรบอกว่าไทธานี หมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะพัทยา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวรูปแบบวัฒนธรรม ประเพณีไทยย้อนยุค เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ รักษาและสนับสนุนความเป็นไทยในด้านวัฒนธรรม ประเพณี หัตถศิลป์ สถาปัตยกรรม และมีกิจกรรมการแสดงที่เปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติได้สัมผัส และมีประสบการณ์กับวิถีชีวิตความเป็นไทย รวมทั้งมีสถาปัตยกรรมไทย วิหารจัตุรมุขแบบล้านนา ศาลาบาตร เรือนไทยภาคเหนือและภาคอีสาน ที่แสดงถึงความเป็นไทยในอดีต นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวไปชิมไปแบบอิ่มอร่อย กับตลาดอาหารไทย ท่ามกลางบรรยากาศแบบไทยโบราณย้อนยุค รวมทั้งอิ่มอร่อยไปกับอาหารพื้นเมืองของแต่ละภาค ในบรรยากาศแบบคุ้มขันโตก พร้อมชมการแสดงวัฒนศิลป์แบบสี่ภาคที่หาชมได้ยาก